ครับ เดี๋ยวลองดูช่องนี้กันหน่อยนะ ข้างล่างมีชาวบ้านดักไอ้โง่นะฮะ เป็นเสือนอนกินนะฮะ ขวาง ขวางห้วยด้านล่างเลย แต่ผมเห็นมีลูกปลาเล็กว่ายอยู่ แต่ผมว่าผมเห็นเงาอะไรบางอย่างลงไปจากน้ำเมื่อกี้นี่นะ ลองตีดูเดี๋ยวมีตัวครับ โอ้โหจริงๆนะครับใช่เลย ผมว่าเลยฮะ ไม้เดียวเลย ผมว่ามีเงาอะไรลงไปจาก ตรงร่องน้ำนะ เนี่ยครับ ใสงามๆเลย นี่ครับ ไซส์ใหญ่ๆสวยๆเสร็จไปหนึ่งแต้มครับ มันขึ้นมารอดักกินลูกปลาจริง ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกันด้วยนะครับ